ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันเวลาก็ผ่านไปนะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาถึงกลางเดือนกันยายนแล้ว ก็ทางยุโรปเขาก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ก่อนที่จะเข้าถึงฤดูหนาว และเป็นช่วงที่สวยงามอย่างหนึ่งก็คือใบไม้มันจะกลายเป็นสีเหลือง เป็นสีแดง และในที่สุดก็ร่วง เมื่อร่วงไปแล้วเราก็จะเห็นแต่กิ่งไม้ซึ่งในประเทศของเราก็อาจจะมีต้นไม้บางต้นคล้ายๆกัน แต่ของเขามันเยอะจนเวลาที่อยู่บนภูเขา เราก็จะมองเห็นสีเหลืองสีแดงเนี่ยเป็นภาพที่น่ารักมาก บ่งบอกกับชาวยุโรปที่อยู่ที่นั่นว่านี่คุณมาถึงช่วงสุดท้ายของปีแล้วนะ แล้วก็ต้องเตรียมจิตเตรียมใจที่จะฉลองคริสต์มาส วันนี้พี่น้องขอนำพี่น้องมาสู่จดหมายของนักบุญเปาโลถึงทิโมธี ท่านให้ข้อแนะนำ สำหรับไปปฏิบัติสำหรับบุคคลต่างๆมากมายอย่างเช่น สำหรับผู้ปกครองดูแลนั้น เขาต้องมีความปรารถนาที่ดีงามมีความคิดที่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ ดังนั้นผู้ปกครองดูแลต้องประพฤติ ดีไม่มีที่ตำหนิ ยังพูดต่อไปว่าแต่งงานเพียงครั้งเดียว คราวนี้เราดูไม่มีที่ตำหนิเนี่ยก็คือตัวอย่างชีวิตของเขานั้นน่านับถือ นะครับแต่งงานเพียงครั้งเดียวนี้ท่านก็อยากจะบอกว่า ไม่แต่งงานสเปะสปะไม่มีกิ๊กไม่มีอะไรที่นอกลู่นอกทางนะครับ นอกนั้นผู้นำต้องรู้จักประมาณตน นี่แหละครับเป็นเรื่องที่สังคมไทยเมื่อฟังแล้วจะรู้สึกว่าการประมาณตนแปลว่าอะไรเรื่องการกินการดื่มการเที่ยวนะครับ มีสติสัมปชัญญะ คือตั้งสติได้อยู่เสมอ ไม่เมาไมาอย่างใดอย่างหนึ่ง สุภาพเรียบร้อยโอ้นี่ มันเป็นภาพที่ สวยงามมากถ้าหากว่า คนที่เป็นผู้นำมีความสุภาพเรียบร้อย มีอัธยาศัยไมตรีและรู้จักสอน ต้องไม่ใช่นักดื่มหรืออันธพาล แต่ต้องมีใจเยือกเย็น ไม่ชอบทะเลาะวิวาท ไม่โลภทรัพย์สินเงินทอง แต่ต้องเป็นผู้รู้จักปกครองคนในบ้านของตนให้ดี คือครอบครัวต้องเป็นตัวอย่างคนอื่นด้วย มีความประพฤติดี อบรมบุตรธิดาให้อยู่ในโอวาท นี่นะครับ เริ่มต้นที่จะปกครองคนอื่น ผู้นำในระดับ ท้องถิ่น จะเป็นหมู่บ้านตำบล แล้วก็จังหวัด แล้วก็ประเทศชาตินี่นะครับ ต้องให้ตัวอย่างที่ดีแก่ทางสังคม ที่อเมริกาถ้าสมมติว่ากำลังหาเสียงอยู่ จะเป็นหาเสียงเป็นประธานาธิบดี หรือเป็นผู้แทนเนี่ย ถ้ามีใครคนหนึ่ง ไปเผยว่า คนนี้มีกิ๊ก หรือว่ามีเมียน้อย หรือว่ามีความไม่ซื่อตรงต่อสามีเนี่ย คนนั้นน่ะเหมือนกับถูกสาปเลย เมื่อพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง เขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้แทนหรือจะเป็นแม้กระทั่งประธานาธิบดีได้นะครับ ดังนั้นก็ยังท่านยังไม่ให้ให้กฎแก่สตรีด้วย เช่นว่า จะต้องเป็นคนที่น่านับถือ สตรีก็เช่นเดียวกัน จะต้องเป็นคนที่น่าเคารพนับถือ ไม่นินทาว่าร้าย ต้องรู้จักประมาณตน และเป็นที่วางใจในทุกเรื่อง เรื่องที่นักบุญเปาโลเตือนคนสมัยนั้น พ่อคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เฉพาะเวลานั้นเท่านั้น แต่ตลอด สองพัน ปีที่ผ่านมา พวกเราก็อ่านแล้วก็พิจารณาดู ก็รู้สึกว่าสังคมของเราก็เป็นสังคมเหมือนแต่ก่อน และถ้าหากจะได้คนดีมา อยู่ในสังคมจะเป็น ผู้ที่ ผู้ปกครอง หรือว่าเป็นสตรีที่ดี หรือเป็นบุรุษที่ดีอะไรทำนองนี้ ก็จะเหมือนเดิมก็คือเป็นคนที่เป็นตัวอย่างชีวิตแก่คนอื่น นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ สังคมทุกสังคมต้องการ ส่วนในพระวรสารนั้น พระเยซูเจ้าไปที่เมืองหนึ่งชื่อนาอิน บรรดาศิษย์และประชาชนจำนวนมากติดตามพระองค์ไป เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ประตูเมืองก็เห็นคนหามศพออกมาผู้ตายเป็นบุตรคนเดียวของมารดาซึ่งเป็นหญิงม่าย ชาวเมืองกลุ่มใหญ่มาพร้อมกับนางด้วย เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นนางก็ทรงสงสารและตรัสกับนางว่าอย่าร้องไห้ไปเลย แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้แตะ แคร่หามศพคนหามก็หยุดพระองค์จึงตรัสว่าหนุ่มเอ๋ยเราบอกเจ้าว่าจงลุกขึ้นเถิด พี่น้องก็ทราบแล้วว่าหลังจากนั้น เด็กคนนี้ ก็ ฟื้นคืนชีพแล้วก็ได้พระเยซูเจ้าก็มอบให้มารดา พี่น้องครับ ใน พระคัมภีร์เราก็สรุป ว่าการที่พระเยซูเจ้าได้ทำให้คนกลับคืนชีพนั้นมีสามครั้ง ครั้งหนึ่งก็ มี ลูกสาว ของหญิงคนหนึ่ง ก็ตายแล้ว แล้วก็พระองค์ก็ไป ชาวบ้านชาวเมืองก็ เป่าปี เพลงเศร้า พระองค์ก็บอกเด็กยังไม่ตายเขาก็หัวเราะ แล้วเขาพระองค์ก็บอกว่าขอพระองค์เข้าไปข้างใน แล้วก็พระองค์ก็ทำอัศจรรย์ให้เด็กคนนั้นฟื้นขึ้นมา อันนี้เป็นเวลาที่สอง และเวลาที่สามนั่นก็คือทำให้ลาซารัสซึ่งทุกคน ที่เดินไปกับพระองค์ในวันนั้นเป็นประจักษ์พยานว่าพระเยซูเจ้านั้นไม่ใช่คนเล่นละคร ไม่ใช่คน อะไรที่ทำให้คนอื่นเนี่ยหลงแต่เป็นความจริงว่าพระองค์ ทำให้ลาซารัสได้กลับคืนชีพต่อหน้าต่อตาทุกคน ดังนั้นถ้าพระองค์เป็นผู้เป็นเจ้าไม่มีใครสามารถเลียนแบบอย่างพระองค์ได้แล้ว พวกเราเองก็ต้องมอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์แม้พระองค์จะไม่ได้ทำให้เราได้กลับคืนชีพ ฟื้นคืนชีพในเวลาเราตาย ในสภาพของมนุษย์ธรรมดาแต่พระองค์ก็จะทำให้เรากลับคืนชีพอย่างรุ่งเรืองได้ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อพระองค์ทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์